บทสวดมนต์ บูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ นมัสการพระรัตนตรัย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอขมาพระรัตนตรัย วันทามิพุทธัง สัพพเมโทสังขมะทะเมภันเต วันทามิธัมมัง สัพพเมโทสังขมะทะเมภันเต วันทามิสังฆัง สัพพเมโทสังขมะคะเมภันเต ไตรสรณคมน์ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ถวายพระพร อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกสาติ พาหุง พาหุงสหสะมะพินิมิตะสาวุทันตัง ครีเมขลังอุทิตโคระสะเสนามารัง ทานาทิธรรมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ มาราติเรกะมะพิยุชิตะสัพพะรติง โครัมปนาลวกะ มัคคะมะทัตถยักขัง ขันตีสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ นาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวัคคิจักกะมัทธสา นีวะสุทารุณันตัง เมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ อุคิตะขัดขมติหัตถสุทารุณันตังทาวันติโยชนะ ปะทังคุลิมาลวันตัง อิทธิพิสังขตะมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิกตวานะกัตถมุทะรังอิวะคัพภินิยาจินจายะทุตถวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันตภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชะ ขังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเถระภุชะเคนะทะมาปะยันโทอิทูปะเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุชะเคนะสุทธะทะหัตถังพรหมังวิสุทธิชุติมิทธิภทกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินะทิเนสรเตมทันติ หิตาวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคะเยเมยนโรสปัญโย ชัยปริมหากา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพาปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพติมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลัง ชยโตโพธิยาโมเลกัน สักกานังนันทิวัตตโนเอวังอหังวิชโยโหมิ ชยสุชยมังคะเล อปราชิตะปลังเกสีเสปัทถวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะ สุภิทังพรหมังจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเมภวตุสัพพ มังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเม อิติปิโส อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทแผ่เมตตาแก่ตนเอง อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนิโขโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนมนุษย์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ สุข จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตนังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ บทแผ่ส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหนตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรูปัชฌาจะยาจริยานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ คุรูปัชฌาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณหรือ ท้าวกุเวร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวจะภุสะพุทธังอหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ คาถาบูชาพ่อปู่ฤาษีนารอดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุสิวังพรหมาจิตตังมานิมาฤรือฤรือพ่อปู่นารอดมานิมาประสิทธิเมมะอะอุสิวังพรหมา จิตตังมานิมาฤรือฤรือพ่อปู่นารอดมานิมาประสิทธิเมมะอะอุสิวังพรหมาจิตตังมานิมาฤรือฤรือพ่อปู่นารอดมานิมาประสิทธิเม ขอให้บุญกุศลในการสวดภาวนาครั้งนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญด้วยเทอญสาธุ